มาช่วงนี้นะฮะพาไปที่จังหวัดบึงกาฬทางเจ้าหน้าที่ทหารกับตำรวจเข้าไป
ครับ
รวบตัวพระลูกวัด รูปหนึ่งแอบใช้วัดเป็นสถานที่ค้ายาบ้าแล้วยังไม่พอตัวเองก็ยังเป็นเอเย่นยาบ้ารายใหญ่ด้วย
ฮะ โอ้โห คือไม่รู้จะเรียกบาปกรรมขั้นไหนนะครับคือเมื่อเช้าวันนี้นี่แหละเจ้าหน้าที่
ครับ
ของทางภาครัฐแล้วก็อยู่กับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีที่บึงกาฬกับทางตำรวจเข้าไปตรวจค้นวัดบ้านโนนสง่าเจริญธรรมที่ตำบลหนองเลิงอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเพราะว่าได้รับรายงานมาว่าพระสงฆ์ภายในวัดมีพฤติการแบบนี้ครับเสพยาบ้ากันในวัดเสพบนกุฏิเสพคาผ้าเหลืองแล้วใช้วัดเป็นจุดจัดจำหน่ายลักลอบค้ายาให้กับวัยรุ่นด้วยไปถึงก็ไปพบกับพระลูกวัดชื่อพระพงษ์พิทักษ์สุเมโทกำลังดูทีวีอยู่ตำรวจก็เลยไปแสดงตัวขอค้นยาบ้าปรากฏว่ามีถุงพลาสติกสีฟ้าแล้วในนั้นมียาบ้า50 เม็ดยาบ้าไม่พอมีอุปกรณ์การเสพซุกซ่อนอยู่ในย่ามสะพาย พาไปตรวจฉี่ก็เป็นสีม่วงก็เลยไปแจ้งข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็ควบคุมตัวพระพงษ์พิทักษ์คนนี้ไปให้เจ้าอาวาสทำการสึกออกจากการเป็นพระแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีนะครับนี่พระสงฆ์องค์เจ้านะครับครับ
ครับ เนี่ยบาปสองเท่านะฮะบาปแรกคือเป็นพระด้วยขายยาบ้าด้วยบาปที่สองใช้วัดเป็นฐานในการขายยาบ้าด้วยนะฮะใช้สถานที่ที่ชาวบ้านศรัทธามาเป็นสถานที่ทำความผิดนะก็ถือว่าเป็นบาปคูณสองเลยแล้วกัน
ครับ ครับ